สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องมุมมองวอลเลย์คลิปนี้แอดมินก็มีโมเมนต์น่ารักของซึงจูครับ ที่แน่นอนครับว่าก่อนหน้านี้สาวๆ เราก็ได้เห็นโมเมนต์ของสาวๆ ไอ บี เค รวมตัวกันเที่ยวที่ประเทศไทยครับ ไม่ว่าจะเป็นพรพันธ์เกิดปราด หรือว่าล่ามพรพันธ์อย่างเจนนี่ ครอมบี้ หรือว่าจะเป็นซึงจู หรือว่าลิโบโลของ ไอ บี เค ที่ได้เข้ามาพักผ่อนในประเทศไทยครับ ซึ่งอย่างที่เราเห็นกันเลย บางส่วนสาวๆ บางคนก็ได้เดินทางกลับประเทศของตัวเองไปแล้ว แต่อย่างซึงจูต้องบอกเลยว่าเธอน่าจะติดใจประเทศไทยหลงรักเมืองไทยเข้าแล้วอย่างจังๆครับ ล่าสุดเธอได้ไปท่องเที่ยวที่ภูเก็ตยังไม่กลับประเทศเกาหลีใต้เลยครับ เธอได้ลงภาพท่ามกลางธรรมชาติที่ภูเก็ตเห็นแล้วสดชื่นตามซึงจูไปเลยจริงๆครับ นอกจากนี้เธอก็ยังได้มีการไปเที่ยวชายหาดต่างๆ เห็นแล้วก็ดีต่อใจครับ ซึงจูยังคงท่องเที่ยวมีความสุขกับการพักผ่อนในประเทศไทยของเรา เธอนั้นท่องเที่ยวหลายจังหวัดเลยครับ นอกจากที่จะเที่ยวในภาคกลางแล้ว ล่าสุดเธอก็ลงใต้ด้วย น่ารักมากๆเลย ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่เห็นแล้วดีต่อใจครับกับสาวๆ นักตบต่างชาติที่ได้เข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยของเรา แล้วก็ดูว่าแต่ละคนนั้นดูติดใจมากๆเลยครับ กับการเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยของเราในครั้งนี้ น่ารักครับสาวๆ รอเชียร์ในรายการทีมชาตินะครับ